Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู random นะคะ เช็คพลังงานของคนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้นะว่า ในตอนนี้เวลานี้นะคะ ที่คุณผ่านมาเจอคลิปเนี้ย เขาคนนั้นกำลังมีความคิดมีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง หรือมีอะไรที่มีการอัปเดตเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาบ้างไหมนะคะ ที่มีต่อคุณหรือมีต่อความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันดูนะคะ ก่อนไปฟังคำทำนายก็รบกวนช่วยกดติดตามกดหัวใจนะคะ กดติดตามกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์กำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณทุกช่องทางการสนับสนุนนะคะ มาดูพร้อมกันนะ พลังงานเขาคนนั้นวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีความคิดมีความรู้สึกยังไง สี่ไม้เท้านะคะ ใบแรกนะ แป๊บนึงนะ กล้องไม่น่าจะเก็บหมดเพราะไพ่ใบใหญ่แป๊บ สามดาบนะคะ เดท มีสถานการณ์บางคนเลิกกันแล้วก็มีนะ สองถ้วย หรือกำลังอยู่ในจุดที่ความรักมีปัญหา ความสัมพันธ์มีปัญหา ครอบครัวมีปัญหาก็ได้นะคะ สี่ไม้เท้าจากที่เคยมีความจริงจัง มีความมั่นคงกันอยู่ดีๆอ่ะ แต่วันนี้ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไป มันมีการจบลง มันมีการยุติ มีการเลิกลา มีการตัดจบนะคะ โอ้โห พังแบบ บางคนพังไม่เป็นท่าเลยนะเนี่ย ความสัมพันธ์บางคนพังแบบกระทันหันนะ บางคนต้องจบกันทั้งที่ยังรักกันอะนะคะ บางคนไม่ได้อยากที่จะเลิกเลย ไม่ได้อยากที่จะจบ ไม่ได้อยากที่จะให้มันพัง ไม่อยากที่จะให้มันเป็นแบบนี้เลย แต่สถานการณ์ทุกอย่าง มันเป็นสถานการณ์ที่บางคนเกิดขึ้นโดยที่คุณทั้งคู่ไม่ได้ทันตั้งตัวด้วยซ้ำว่าสุดท้ายมันจะจบลงแบบนี้นะคะ สถานการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วอ่ะ บางคนนะ อาจจะอยู่ดีๆมีปัญหาเข้ามาแทรกแซงนะคะ หรือเป็นปัญหาตัวแปรบางอย่างที่บังคับให้คุณทั้งคู่ต้องตัดสินใจที่จะพังกันลงไปเลย หรือทะเลาะกันอยู่ดีๆจากเรื่องเล็ก กลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้นะคะ กลายเป็นทุกอย่างมันบานปลายแล้วก็เกิดความเสียใจกันทั้งคู่อ่ะ ห้าถ้วยเนี่ย ความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ ห้าไม้เท้า บางคนทะเลาะกันนะ บางคนขัดแย้งกันด้วยตัวคุณเองทั้งคู่นั่นแหละ แต่บางคนน่ะมีสถานการณ์บุคคลอื่นเข้ามาทำให้ทะเลาะกันก็มี บุคคลที่3เป็นใครก็ได้ หรือสถานการณ์ความวุ่นวายจากคนรอบข้างก็เป็นไปได้ นะคะ ไพ่ห้าไม้เท้า3เหรียญเนี่ย มีการหักหลังกันเกิดขึ้นนะคะ มีการทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ Eight of Heart นะคะ 10ถ้วยนะ คือพลังงานวันนี้นะ ก็มองว่าส่วนใหญ่เนี่ย ความสัมพันธ์คุณกับคนรักของคุณเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างที่จะจริงจังมั่นคงกันแล้วแหละ นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มี commitment นะ แล้วก็เป็นความรักที่บางคนใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว อยู่กินด้วยกันแล้วด้วยซ้ำ เป็นครอบครัว เป็นสามี เป็นภรรยากันละ จะแต่งหรือไม่แต่งก็ได้ บางคนอาจจะแต่ง บางคนอาจจะไม่ได้แต่ง แต่ก็ส่วนใหญ่มี commitment กันแล้ว นะคะ คุณรักกันมากในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่วันแรก นะ คุณมีความรัก คุณพยายามคอย support กัน คุณพยายามที่จะมอบความจริงจังจริงใจให้กันและกัน หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันและกัน นะคะ แต่ พอมาในวันนี้ มาในตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนไป เพราะมันมีตัวแปรอื่นเข้ามานะคะ ทำให้ความสัมพันธ์คุณมันดูแตกร้าวอ่ะ มันดูแบบไม่เหมือนเดิม มันดูมีปัญหา นะคะ ทำให้ความสัมพันธ์คุณกับคนรักของคุณมันกลายเป็นเหมือนกับว่า ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ เจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็น นะ บ้างก็อาจจะมีครอบครัวมาเกี่ยวข้อง บ้างก็อาจจะไปเจอความสัมพันธ์เชิงซ้อน Third Party รักสามเศร้าเราสามคน บ้างก็อาจจะไปเจอ ครอบครัว นะคะ บุคคลรอบข้างเกี่ยวข้อง นะ หรืออาจจะเป็น อะไรก็ตามแต่ที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรค หรือคนของคุณแบบหักหลังคุณอะไรประมาณนี้ ไม่ซื่อสัตย์ต่อคุณ นะคะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเขารักคุณไหม ก็ต้องบอกเลยว่าเขายังรักคุณมาก นะคะ คนคนนี้ยังมีความรักให้คุณมาก หลังจากที่เขากับคุณมีปัญหากันไปนะ เลิกกันไป จบกันไป ทิ้งกันไป คนคนนี้เขารู้สึกว่าการที่เขาขาดคุณในทุกๆวันเนี้ย การที่คุณกับเขาในบางคนยอมที่จะตัดจบยุติความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรือบางคนกำลังอยู่ในจุดของการหาทางออกกันอยู่ คุยกันอยู่ว่า จะเอายังไง คนคนนี้ใจเขาก็แทบแย่เหมือนกันนะ คือเหมือนเขาก็แทบขาดใจเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเขามีความสุข เขาก็ทุกข์ นะคะ แต่สถานการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้ว เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรในอดีตได้แล้ว นะคะ สิ่งที่เขาจะทำได้ดีที่สุดณปัจจุบันนี้คือการที่เขาจะต้องพยายาม ดึงตัวเองขึ้นมาจากความเจ็บปวด นะคะ ตัวคุณเองอะก็รู้ว่าตัวคุณอะเจ็บที่สุดอยู่แล้ว คุณเจ็บปวดขั้นสุด นะคะ คุณโดนหักหลังจนไม่รู้ว่าคุณจะมีที่ให้เจ็บตรงไหนแล้ว เพราะว่าเขาอาจจะทำร้ายคุณ ทำลายคุณ ชีวิตคุณมันพัง พังพินาศไปหมดอะนะคะ เขาอาจจะเคยสร้างทุกอย่างมาด้วยกันกับมือคุณสองคนน่ะ แต่สุดท้ายมันก็มาพังด้วยน้ำมือของเขาจริงๆ ทำให้ทุกอย่างมันพัง ตัวคุณน่ะก็ยังรักเขา นะคะ ความรู้สึกของคุณตอนนี้มันมีทั้งความทุกข์ มีทั้งความโกรธ มีทั้งความแค้น มีทั้งความเสียใจ มีทั้งความเจ็บปวดใจ คุณก็แทบจะกระอักเลือดตายเหมือนกัน กับการที่คุณโดนคนที่คุณรักมากที่สุดหักหลังคุณ นะคะ คนคนนี้หักหลังคุณมาชนิดที่แบบ ทำคุณบอบช้ำมาก นะคะ แล้วสุดท้ายกลายเป็นเขาอาจจะทิ้งคุณไว้ ข้างหลังตามลำพัง โดยที่เขาไม่ได้มาแยแส ไม่ได้มาเหลียวแล ไม่ได้มาสนใจอะไรคุณเลย แต่ตอนนี้นะคะ คนคนนั้นที่เขาทำร้ายจิตใจคุณ ที่เขาหักหลังคุณ ในวันที่เขาไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วอะนะคะ เขาก็เหมือนตายทั้งเป็นเหมือนกัน ตัวเขาเองเขาก็แบบ แทบจะขาดใจตายเหมือนกัน แทบจะกระอักเลือดเหมือนกัน มันเจ็บเหมือนกันนะ ยิ่งพอเวลาที่เขารู้ว่า คุณจะจบจริงๆ หรือคุณจะเลิกจริงๆ จะไปจริงๆ พังกันจริงๆ มันต้องจบจริงๆ เพราะบางคนน่ะ คุณรักกันมาก บางคนสร้างครอบครัวด้วยกันมา มีลูก มีบุตร นะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันแล้วอะ แล้วพอมาวันหนึ่ง คำว่าครอบครัวมันหายไป นึกออกไหมคะ มันก็เลยทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกว่า โอ้ มันเจ็บที่สุดเหมือนกันนะ กับการที่ต้องทนกับการไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ในชีวิตอะ เหมือนกับว่าขาดคุณแล้วเขาก็แทบขาดใจเหมือนกันน่ะ นะ สิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ คือการเผชิญกับความเจ็บปวดที่อยู่ภายในใจของเขาเอง เผชิญกับความทุกข์ เผชิญกับความรู้สึกที่ รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองเป็นคนก่อขึ้นมานะ ปัญหาทั้งหมดเนี่ย นะคะ ตัวเองเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมา ตัวเองเป็นคนทำทุกอย่างมันพังลง รู้ว่าตัวเองผิด แต่สิ่งที่เขาเจ็บมากไปกว่านั้นคือ เขาเสียใจ ที่เขาไม่สามารถที่จะ <coughs> รักษาคุณไว้ได้ เขาเสียใจที่เขาไม่สามารถที่จะเก็บรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ได้ หรือ ไม่สามารถที่จะ ดูแลคุณได้ ดูแลครอบครัวได้ เหมือนกับ คำพูดที่เขาอาจจะเคยให้คำมั่นสัญญากับคุณไว้ นะคะ ก่อนที่คุณจะได้ตัดสินใจที่จะคบกัน หรือตัดสินใจที่จะร่วมชีวิตด้วยกัน นะคะ คนคนนี้รู้สึกว่า ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากที่จะ มามอบหัวใจของเขาเนี่ย ดวงน้อยๆเนี่ย มาหยิบยื่นให้คุณใหม่นะ อยากที่จะมาฟื้นฟูจิตใจคุณหัวใจคุณน่ะ มาส่งมอบให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากให้หัวใจของคุณ กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องยาก ที่เขาจะทำให้ทุกอย่างมันกลับมาดีดังเดิม เพราะว่า มันเหมือนกับทุกอย่างอ่ะ มันเหมือนแก้วที่มันถูกบดละเอียดไปหมดแล้วอ่ะ หัวใจคุณ มันแตกสลายจนไม่มีชิ้นดีแล้วนึกออกไหมคะ เพราะน้ำมือของคนคนนี้ แล้วไม่พอ เขาอาจจะยังปล่อยให้คนอื่น เข้ามาเหยียบย่ำนะคะ เกียรติและศักดิ์ศรีของคุณเข้ามาทำลายคุณ ตัวเขาทำลายคุณคนเดียวไม่พอ บางคนไปลากดึงญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนรอบข้างหรือมือที่สามเข้ามาเหยียบย่ำคุณเข้าไปอีก นะคะ มันยิ่งทำให้คุณเจ็บปวดใจอ่ะ จนบางคนก็รู้สึกว่าคุณแทบไม่อยากที่จะให้อภัยเขาเลยด้วยซ้ำ บางคนเจ็บแสนเจ็บอ่ะ แต่ต้องแบบ รักก็รัก แต่ก็ต้องพยายามที่จะ ประคับประคองรักษาบาดแผลของตัวเองขึ้นมาให้ได้ แต่ตอนนี้ก็บอกให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าคนคนนี้ ตัวเขาก็แย่ จากสถานการณ์หน้าไพ่นะ ตัวเขาก็แทบไม่ไหวเหมือนกัน นะคะ เจ็บเหมือนกัน แล้วก็ แทบจะขาดใจดิ้นเหมือนกัน นะคะ เหมือนตายทั้งเป็นน่ะ คุณเจ็บแบบไหน คนคนนี้เจ็บยิ่งกว่า ยิ่งถ้าเขาเป็นคนที่กระทำคุณนะ แล้วเป็นคนที่ทำลายทุกอย่างพังลงที่คุณร่วมกันสร้างมา บางคนสร้างกันมานะ กว่าจะมาถึงทุกวันเนี้ย กว่าจะมาเป็นครอบครัว กว่าจะมาเป็นคนรัก นะคะ บางคนก่อร่างสร้างตัวนะ ปลูกบ้าน ปลูกช่องสร้างเรือนหอนะคะ สร้างที่อยู่อาศัยมาด้วยกัน ทำนู่นทำนี่ คือทุกอย่างสร้างมาด้วยกันน่ะ นะคะ แต่สุดท้ายคือมันพัง แต่ไพ่ใต้สำรับเขาเป็น10ถ้วยนะ นั่นหมายความว่า คนคนนี้ เขายังคงมองคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่เป็นส่วนสำคัญ เปรียบเสมือนกับครอบครัวของเขา นะคะ หรือถ้าคุณเป็นครอบครัวของเขาอยู่แล้ว นั่นก็หมายความว่า คนคนนี้ก็ยังมองคุณเป็นครอบครัวอยู่วันยังค่ำอะนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงความรู้สึกไปจากคุณ แต่เขากำลังสำนึกได้ เขากำลังคิดได้ เพราะความเจ็บปวดเนี่ยแหละที่เขาก็โดนคุณแบบตัดเยื่อใยเหมือนกันน่ะ นะ เขาไม่คิดนี่คะว่าวันหนึ่งเขาจะต้องมาเสียคุณไป หรือวันหนึ่ง ความรักของเรามันจะต้องมาจบลงด้วยวิธี การที่เขากระทำกับคุณประมาณเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ยังมีความหวังเนาะ อยากที่จะให้แบบ หัวใจของคุณและเขากลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง กลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นคู่รัก กลับมาเป็นแฟนกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า ก็ขอดู บทสรุป ความสัมพันธ์รักครั้งนี้ของคุณกับเขาเลยแล้วกันนะ ขอดูบทสรุปเลยนะ ไม่ดูแนวโน้มสถานการณ์แล้ว เพราะว่าแน่นอนส่วนใหญ่คือเลิกกันละ สถานการณ์คือเลิกกันจบกันพังกันทะเลาะกัน มีปัญหานั่นแหละค่ะ ใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้โอเคก็ดูไปต่อนะคะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะ Temperance นะคะ ไพ่ Hermit Queen ถือเหรียญ King ถือเหรียญนะคะ10เหรียญ Queen ถือไม้เท้า อ่ะ ไพ่คู่มา ไพ่คู่มา2คู่เลยนะ Queen ถือไม้เท้า King ถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ Queen ถือถ้วย อ้าว King ถือถ้วย ไพ่คู่มา3ชุดเลยนะ จะบอกให้ ไพ่ใต้สำรับ3เหรียญ โอ้ เป็นอะไรที่ คุณดูสิ เนี่ยก็ไพ่คู่ นี่ก็ไพ่คู่ นี่ก็ไพ่คู่ Queen กับ King มาด้วยกัน แต่ตอนเนี้ยนะคะ สถานการณ์คุณกับเขานะ อาจจะยังหันหลังให้กันอยู่นะ สำหรับบางคน แต่ในอนาคต อันนี้เราพูดถึงบทสรุปแล้วนะ ก็คิดว่าบทสรุปของคุณกับเขาอะ จนแล้วจนรอด คุณก็ยังคงเป็นคู่กันอะ ยังคงกลับมาเป็นคู่รัก ยังคงกลับมาเป็นคนรักคู่ชีวิตกันอะ เดี๋ยวจะมีการกลับมาคุยกันนะ เดี๋ยวจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจกัน ไม่ว่าคุณกับเขาอาจจะมีการเคลียร์กันด้วยตัวคุณเอง หรือบางคนเขาอาจจะให้บุคคลที่3 บุคคลที่3ในที่เนี้ยคืออาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขาเคารพนับถือ หรือคนที่มีความสำคัญในชีวิตคู่ของคุณ หรือคนที่เกี่ยวข้อง ที่คุณก็นับถือเขาก็นับถือก็ได้ ที่คุณทั้งคู่จะสามารถที่จะฟังคนคนนี้ได้อะ เพราะว่ามีไพ่ Hermit มา Hermit เป็นไพ่ผู้ใหญ่ก็ได้นะ เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเคารพนับถือนะคะ เขาอาจจะให้เป็นตัวกลางเป็นสื่อกลาง มาช่วยประสานความสัมพันธ์ให้คุณกับเขาได้กลับมาหันหน้าคุยกันอีกครั้งหนึ่ง หรือแม้แต่กระทั่งตัวเขาเองนั่นแหละ ที่เขาจะกลับมาหันหน้าคุยกับคุณนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญกับคิงถือเหรียญหันหลังให้กันนะ แต่ควีนถือไม้เท้ากับคิงถือไม้เท้าหันหน้าให้กัน อันนี้หันหลังให้กัน แล้วก็ควีนถือถ้วย คิงถือถ้วยหันหลังให้กัน นั่นหมายความว่าเดี๋ยวคุณกับเขาอะจะหันหน้ามาคุยกันสื่อสารกันติดต่อสื่อสาร ไพ่ไม้เท้าเป็นไพ่ตัวแทนของการสื่อสาร เดี๋ยวคุณจะได้มาสื่อสารกันนะคะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลง ก็คิดว่าเร็วสุดนะ เร็วสุดภายใน3เดือนนี้ ช้าสุดเลยนะ ภายใน10เดือนนะคะ หรือช่วงประมาณเดือน9 เดือนธันวาคม แล้วก็เดือนกันยายน เดือน9 เดือน12 หรือเดือน10ก็ได้นะคะ ที่คุณกับเขาจะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจหันหน้าคุยกัน เคลียร์กันนะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะ จะมีการตัดสินใจ แล้วก็เชื่อว่าการตัดสินใจของคุณและเขา การมาคุยกันครั้งนี้ก็รู้สึกว่าคุณทั้งคู่มาคุยกันด้วยการความพร้อมแล้วอะ จะไม่มีการทะเลาะเกิดขึ้นนะ ไม่มีไพ่ทะเลาะเลย แต่จะมีไพ่ของการแบบเติบโตแล้วอะ มีวุฒิภาวะ มีเหตุมีผล มีทั้งตรรกะนะคะ มีทั้ง emotion ที่คุณจะเอาหันหน้ามาคุยกัน แล้วในสถานการณ์เนี้ย อาจจะมีครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขา ครอบครัวคุณสำหรับคนที่รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณและเขาหรือญาติพี่น้องนะคะ ที่เขาก็รักคุณหรือญาติพี่น้องคุณก็รักคนคนนั้นน่ะ สำหรับคนที่เจอกับสถานการณ์ที่คนรอบข้างดีนะ เขาก็อาจจะพึ่งพาคนรอบข้าง ถ้าในกรณีเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวคุณได้จริงๆ หรือในสถานการณ์ที่คุณยังปิดกั้นเขาอยู่ มีเกณฑ์ที่คุณกับเขาจะได้คุยกัน หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่รับรู้ ในการไกล่เกลี่ยครั้งนี้นะคะ ส่วนบางคนที่โอเคผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้รับรู้ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่แบบไม่ได้ชอบขี้หน้าหรืออะไรก็ตามแต่ คนคนนี้ก็จะมีการมาคุยกับคุณนั่นแหละ แล้วเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ครอบครัวเขาครอบครัวคุณ เห็นไหมคะ ยอมรับในคุณและเขาให้ได้ ยอมรับในคู่ของคุณ ยอมรับในความรักของคุณสองคนให้ได้ ไม่ว่าจะเจอใครที่ถูกกีดกัน เจอใครที่ไม่เห็นด้วย เจอใครที่อาจจะกีดกันให้คุณทั้งคู่ไม่ได้รักกัน หรือจะเจอตัวแปรปัญหาตัวแปรที่3 มือที่3 คิดว่าคนคนนี้สุดท้ายท้ายสุดเขาจะจัดการตัดออกหมดให้สิ้น เพราะไม่มีพลังงานเหล่านั้นมาเลย ทุกอย่างเขาจะคิดแค่เพียงอย่างเดียวว่า คุณคือคู่ของเขา เขาคือคู่ของคุณ เราเป็นคู่กัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีกันและกันเท่านี้ มีแค่เพียงเราเท่านั้นนะคะ ตัวแปรอื่น สถานการณ์อื่นที่เคยสร้างปัญหาให้ชีวิตรักของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ เหตุการณ์ใดก็ตาม คนคนนี้จะเคลียร์ทุกอย่าง ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่ภายในปีนี้แหละ คือพูดง่ายๆเลยว่าภายในปีนี้ความสัมพันธ์คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เร็วสุด 3 เดือนนะคะ ช้าสุดก็คือไม่เกินสิ้นปี หรือช่วงประมาณเดือนกันยาตุลาธันวาประมาณเนี้ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมมากๆ แล้วคุณดูไพ่ทุกอย่างมันเป็นไพ่ที่สงบมากเลยนะ เป็นไพ่ที่คุณกับเขาไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรที่คุยกันไม่ได้อะ ทุกอย่างก็คิดว่าคุณกับเขาเคลียร์กันได้ เพราะไพ่คุณทั้งคู่มีความแบบสงบนิ่งกันมากเลย เหมือนคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแล้ว โอเค เข้าใจได้ ถึงแม้ว่าช่วงแรกอาจจะมีความรู้สึกแบบหันหลังให้กันบ้างนะคะ คุยกันไม่ลงตัวบ้าง เคลียร์กันไม่ลงตัวบ้าง แต่สุดท้ายท้ายสุด การคุยของคุณทั้งคู่อ่ะ การใช้เหตุผลและการเปิดใจคุยกันหันหน้าคุยกันเนี่ย มันเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะคนคนนี้นะคะ เขาจะกลับมาจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยอ่ะ แต่เขาอาจจะขอเวลาในการเคลียร์ตัวเองนิดนึง เขาอาจจะพยายามที่จะ ไกล่เกลี่ยใช้วิธีลอมชอมที่ดีที่สุด หาแนวทางที่ดีที่สุดเพื่อที่จะจัดการ นะคะ ให้ดีกับทุกๆด้านทุกๆฝ่ายแล้วดีที่สุดสำหรับคุณ แล้วคนที่เป็นคู่ชีวิตเป็นครอบครัวกัน คุณก็จะได้กลับมาเป็นคู่ชีวิตเป็นครอบครัวกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิม ส่วนคนที่เป็นคนรักกัน การกลับมาในอนาคตของคุณกับเขาก็มีโอกาสที่คุณจะได้มาสร้างครอบครัวร่วมกันด้วยเช่นกัน กลับมาครั้งนี้ใครที่คุณยังไม่ได้มีโอกาสเข้าบ้านเข้าช่องเขานะ หรือเขายังไม่ได้ให้คุณไปทำความรู้จักแบบ หัวนอนปลายเท้าเขาอะเดี๋ยวคุณจะได้รู้จัก ครอบครัวเขาจะได้รู้จัก เขาเรียกว่าอะไรอะสังคมของเขา รู้จักตัวตนของเขาที่แท้จริง รู้จัก รอบข้างเขาทั้งหมดอะ เขาจะพาคุณเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาจริงๆจังๆแล้วนะ ที่เขาจะไม่ได้มาแบบว่า มาคบมาคุยกับคุณแบบไปวันๆเหมือนกับที่ผ่านมา ทีเล่นทีจริงให้ความหวังไปวันๆอะไรประมาณเนี้ย นะคะ คนคนนี้ก็จะพยายามที่จะจัดการกับตัวเองให้ได้ แล้วก็จะจัดการกับปัญหา ที่มันค้างคาคาราคาซังทุกอย่างให้มัน จนแล้วจนรอดคือทุกอย่างก็คิดว่าสุดท้ายแล้วคุณก็หนีกันไม่พ้นนะบทสรุปนะ อันนี้คือบทสรุปนะคะ ก็พูดถึงบทสรุปไปแล้วนะ เหลือแค่ว่าคุณจะต้องเปิดใจหันหน้าคุยกันเท่านั้นแหละ อ่ะ มาดูไพ่นางฟ้าอยากแนะนำอะไร ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เหมือนกับว่า ท่านกำลังที่จะ ตอบรับในคำอธิษฐานของคุณน่ะ ถ้าใคร มีการไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่า ท่านกำลังจะขอพร ท่านกำลังจะให้พรกับคุณ กำลังจะให้คำอธิษฐานของคุณเป็นจริง นะคะ และตอนนี้ ไพ่บอกกับคุณว่าให้คุณน่ะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้อง release นะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นพลังงานด้านลบออกไปจาก ชีวิตคุณให้หมด นะคะ เนี่ย เรื่องราว toxic ทั้งหลายอะไรประมาณนี้ นะคะ energy อะไรก็ตามแต่ที่มันมีแต่ด้านลบๆในความรู้สึกของคุณน่ะ ความโกรธ ความเกลียด ความแค้น ความเจ็บช้ำน้ำใจ ต้องเคลียร์ออกไปให้หมด ล้างมันออกไปให้หมดนะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะตอบรับคำอธิษฐานของคุณ นะคะ และเร็วๆนี้ คุณเตรียมตัวนะ คะ จะเกิดเหตุการณ์เนี่ย wedding birthday graduation นะคะ anniversary คือจะมีการร่วมเฉลิมฉลองยินดี หรือมันจะมีเหตุการณ์สถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานวันเกิด นะคะ งานร่วมแสดงความยินดีใดๆก็ตามเนี่ย ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ celebration เนี่ย เห็นไหมคะ นะคะ การเฉลิมฉลองหรือคุณกับเขาอาจจะได้มีโอกาสกลับมาแต่งงานกันกลับมา หรือเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์ birthday คุณก็ได้นะคะ หรือครบรอบวันแต่งงาน ครบรอบวันที่เราคบกันก็ได้นะ เดี๋ยวคุณกับเขาจะได้มี moment เนี้ยร่วมกันนะคะ ในอนาคตนะ การเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้น การแสดงความยินดีอะไรประมาณนี้แหละนะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไพ่บอกให้คุณรีบเคลียร์ตัวเองซะ เคลียร์จิตเคลียร์ใจซะนะคะ อย่าไปยึดติดอยู่กับสิ่งที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ คือคุณมีความงามตามธรรมชาติที่คุณถูกสร้างมาถูกรังสรรค์มาเนี่ย มันเป็นความงามตามธรรมชาติอยู่แล้ว ให้คุณมีความสวยงามความงามนะคะ ที่ไม่ต้องแต่งเติมเสริมแต่งใดๆอ่ะ เพราะคุณน่ะมีความงามจากภายใน ให้คุณแสดงออกจากภายในสู่ภายนอกออกมานะคะ ให้แสดงออกถึงความงามที่คุณมีอยู่ในตัวเองอ่ะ โดยที่คุณไม่ต้องไปแต่งเติมเสริมแต่งใดๆทั้งสิ้น ให้คุณงามแบบธรรมชาติอ่ะ ที่ถูกสร้างมา ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเองอ่ะ มันดีที่สุดแล้ว แล้วคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณเช่นกันนะคะ แล้วความงามที่ไพ่กำลังสื่อสารน่ะ ให้คุณเปล่งประกายมันออกมาจากภายในสู่ภายนอกนะคะ เปล่งออร่าออกมา คิดบวกมองบวกมันก็จะแผ่กระจายออกมาเช่นเดียวกันนะ ทำให้คุณดูมี attraction นะ ดูมีแรงดึงดูด เนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูข้อความกัน ฉันเสียความรู้สึกนะคะ ฉันจะรักและซื่อสัตย์กับคุณเสมอ ให้โอกาสฉันได้ไหม ขอบคุณที่รักกันแม้ในวันที่ฉันไม่น่ารัก ฉันต้องการความเข้าใจนะคะ ฉันไม่มีทางเลิกกับคุณ ฉันชอบความมีเสน่ห์ของคุณ เห็นไหม เขาบอกเขาไม่มีทางเลิกกับคุณนะ ฉันไม่ใช่คนดีที่สุดแต่พร้อมจะหยุดที่คุณ เราควรเปิดใจคุยกัน อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้เปิดใจคุยกัน 3 เหรียญ เห็นไหม แล้วการคุยครั้งนี้จะเป็นการคุยที่นำพามาซึ่งความสันติสุขของคู่คุณด้วย ฉันชอบรอยยิ้มของคุณนะคะ ฉันชอบคุณมาก คุณเข้าใจฉันผิด ได้แค่แอบมองนะคะ จากเธอมาใช่ว่าไม่รักแต่อุปสรรคมันแสนมากมาย คุณคือแสงสว่างในชีวิตฉัน เราไม่คู่ควรกัน คุณอาจจะดูดีกว่าเขาก็ได้นะ หรือคุณอาจจะดีเกินไปอ่ะ ฉันอยากดูแลคุณ ฉันคือคนที่โชคดีที่มีคุณนะคะ คุณมาเติมเต็มหัวใจฉัน I miss you นะคะ เขาคิดถึงคุณนี่ก็คือเป็นข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณในตอนนี้ช่วงเวลานี้เลยนะ ก็เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ใครต้องการที่จะรับพลังงานนี้ก็รับกันกลับไปละกันเนาะนะคะ พลังงานก็ดีมากๆเลยด้วย แต่ว่าช่วงต้นอาจจะดูแย่นิดนึง เจอปัญหานิดนึง แต่สุดท้ายมันก็จะจบลงได้ดีนะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ